ฮักมั่นเนาะมันก็เป็นหนังอีสานตัวนี้โอ้ยหนังอีสานมันก็ต้องม่วนตัวครับ ยิ่งผู้กำกับนะครับเพิ่นบ่คือผู้ใดดอกครับ เป็นผู้กำกับที่ทำแบบหนังสั้นมาก่อนใช่ไหมแล้วก็ชวนเด็กๆมาทำหนัง มันสิมีผู้ใดเฮ็ดแบบนี้นะครับ ปกติแล้วเราก็สิอาจสิได้เบิ่งหนังที่เป็นงานใหญ่ๆยิ่งใหญ่อลังการอู้งานสร้างทุ่มทุนมหาศาล แต่หนังเรื่องนี้ทุนสัมพี <laughs> มันสิเป็นตะเบิงอยู่บ่ทุนเบี้ยน้อยหอยน้อยมาก ชวนแต่กันมาตุ่มโฮมครับตามภาษาคนอีสานคำว่าตุ่มโฮมคือหยังมาซอยเล่นแน่เด็กน้อยเด้อมาซอยทายแน่คู่เขียนบท เอาพระเอกนางเอกมาซอยมาตุ่มมาโฮมกันทุกคนมาด้วยใจ เมื่อมาด้วยใจแล้ว มันก็ต้องได้ใจคนเบิงอย่างแน่นอนนะครับเคนโด confirm ว่าหนังเรื่องนี้จะต้องสร้างปรากฏการณ์ของคนในภาคอีสาน เพราะว่าเป็นหนังที่เฮ็ดด้วยหัวใจด้วยความฮักที่มุ่งมั่นอีหลีครับ ไปเบิ่งกันครับวันที่ สิบหก มีนาคมครับ ผู้ใดบ่เบิ่งก็สร้างบ่แค่แต่ข่อยสิไปเบิ่งอืม
รักนะ จุ๊บจุ๊บ